ไม่ใช้ท่อเฟกเดินใช้อุปกรณ์เนี่ยเราต้องเดินท่อเข้าไปให้ตรงรูที่จะเข้ากับ อะไรหลอดไฟ ถ้าไม่ตรงเป็นไง ก็จะเอียงใช่ไหมต้องเอียงต้องดัดไปดัดมา ลำบากแต่ถ้าเฟกเป็นไงครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลย ง่ายใช่ไหมครับมันจะง่ายแล้วสวยไม่ต้องดัดเพราะว่าอุปกรณ์เป็นไงครับมันก็อยู่ตามนั้นอยู่แล้วสองก็คือ อย่างเช่นมอเตอร์ในการเดินสายเข้ามอเตอร์เวลาทำงานมอเตอร์มันสั่นป่ะ มอเตอร์มันสั่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราท่อโลหะเข้ามอเตอร์โดยตรงแล้วมันก็จะเขย่าทั้งอะไร ทั้งระบบเลยแต่ถ้าตัวนี้ให้มันเขย่าเฉพาะตัวมัน ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเฟกแต่ว่าเฟกที่ใช้เดินมอเตอร์ข้างภายนอกจะมีเฟกกันน้ำอีกทีหนึ่งจะมีพลาสติกเคลือบน้ำจะเข้าไม่ได้แต่นี่มันเป็นเฟกอะไรภายในเพราะฉะนั้น ระหว่างตรงนี้ก็จะต่อเข้ากับเฟก นะครับเฟก เข้ากับหลอดไฟ
ล็อกไว้อาจารย์ ล็อกเปล่า
สำหรับการยึดเฟกก็จะมีของมันโดยเฉพาะในกล่อง นะครับข้อเขาเรียกว่า connector สำหรับยึดเฟกก็จะเป็นตัวนี้ ไม่ต้องขายแน่นนะครับ
อ๋อ ตัวนี้เหรอครับ
ตัวนั้นจะยึดสำหรับยึดเฟกเข้าเฟก ขายแน่นมาก
connector ยึดเฟกพี่
เหมือนกันก็จะมี lock nut มี connector มี lock nut มี bushing
ใส่เข้าไปเหมือนเดิม